ใครที่ชอบตกปลาหรือสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดครับ กับ หมวกตกปลา แคมปิ้ง โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาใช้มือจับครับ แบบนี้ก็คือเราก็สามารถ นั่งตกปลาคนเดียวครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับให้ยุ่งยาก การใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับผม เพียงแค่ กดปุ่มด้านบนครับมีปุ่มกดด้านบน แล้วก็หุบเองอัตโนมัติอย่างนี้ครับ พกพาง่ายสะดวกสบายเวลาจะใช้ก็แค่ดึงขึ้น นี่ กรณีที่เป็นสายแคมปิ้งครับ บางครั้งเราก็ไม่อยากให้การที่พะรุงพะรังในการถือของนะครับ นี่ กางเต็นท์ไป นี่ครับกางเต็นท์ไปแล้วก็หมวกของเราก็ไม่ต้องไปใช้มือจับให้ยุ่งยากครับ นี่ ถือของพะรุงพะรังสองมือ หรือบางที ก็เหมาะไปสำหรับ ไปจับจ่ายใช้สอยตลาดสดเช่นกันครับเพราะบางครั้งการไปซื้อของก็พะรุงพะรังนะครับ ไหนจะต้องมาถือร่มก็ยุ่งยากครับนี่ หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวจบครับร่มตกปลาร่มแคมปิ้ง มีหลายสีให้เลือกครับ ราคาย่อมเยารีบกดเดี๋ยวหมดครับ ด้านในก็จะเป็นที่สวมหัว แบบนี้ครับ สวมเข้าไปไม่มีหลุดครับเนื่องจากว่า นี่ มีความยืดหยุ่น เหมาะขนาดกับไซส์หัวของเราได้ ทุกไซส์ครับ นี่มีสายรัดคางไม่หลุดง่าย รีบกดเดี๋ยวหมดครับผม ร่มตกปลาร่มแคมปิ้ง โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับครับ มีหลายสีครับ เก็บ เหลือนิดเดียวครับ